ค่ะเห็นแล้ว
ไปดูดิไม่ปีนี้
คือหลายๆสวนเนี่ยที่ขึ้นลูกขนาดนี้เนาะคือบางสวนก็จะโตกว่านี้แหละอุ้ยใบอ่อนนี้มาแบบพึบพับเลย
ครับ ใช่เนื่องจากพื้นใบเดิมมันอาจจะหมดสภาพ
ใช่ใช่
หมดสภาพครับ
ไป
ถูกค่ะ
เรื่องการใช้เพราะอย่างผมเนี่ย
ถูกไหม
ผมพ่นสะสมเหมือนกันปีนี้ใช่ไหมผมไม่ได้ใช้052เลยไม่ใช้ปุ๋ยที่ตัวกลางหนัก
อืม
ครับ
อะไรหนักผมใช้ 6 23 3 2แค่นี้ผมใช้มาตั้งแต่ใบหนึ่งเริ่มกลางเลยนะ
อืม โอ้
จนดอกเริ่มมีผมหยุดใช้คิดดูว่าผมพ่นทุกๆ10วันเนี่ยมันใช้เท่าไหร่คิดดูเราใช้อัตราครึ่งกิโลด้วยนะครับ แต่ใบเราแทบจะมีการถ่ายทิ้ง
กำลังจะจับกับน้องน้อยว่าคือน้องน้อยใช้ตัวกลางมาตั้งแต่ใบแรก
ใช่แต่ตัวกลางเรามันเป็นแค่25
25
เพราะเมื่อก่อนเราใช้052 34
ค่ะค่ะ
3ขีดด้วยโอ้ยใบมันหลุดหมดเลยนะครับแต่ปีนี้คือมันหลุดน้อยมากมันหลุดน้อยมากมันแทบไม่หลุดเลยมันหลุดแค่ช่วงที่ครั้งล่าสุดที่อาจารย์มาแล้วผมปรับเปลี่ยนแล้วใบ
อืม ดี
sunburn นิดๆเนี่ยมันจะหลุดน้อยมากครับไม่ใช่ว่าอากาศเปลี่ยนแล้วหลุดอากาศเปลี่ยนแล้วหลุดทุกปีเป็นงั้นปีนี้อากาศเปลี่ยนเฉยๆเฉยๆหลุดก็คือหลุด
อ่าฮะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ได้หลุดทุกต้นอ่ะมันหลุดต้นนู้นต้นนี้
ค่ะค่ะ
ถือว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์เราเหมือนกันฮะปุ๋ยพวกนี้ที่เราใช้มันเพราะว่า
อืม
กลางท้ายมันไม่ได้หนักหน่วงมากทั้งที่เราใช้ตั้งแต่ใบหนึ่งกลางนะใบหนึ่งครั้งแรกใบหนึ่งเริ่มกลางก็จะใช้สูตรเสมอพ่นใบกัน
ค่ะ ใช่
ผมสะสมมาแต่ตอนนั้น <laughs> สะสมมาเลยแต่เราใช้แค่3ขีด5ขีดนะพอใบก็อยู่ประมาณแค่นี้ประมาณจะเป็น5ขีด
ค่ะ ไม่ได้เยอะใส่ไม่ได้เยอะจริงๆก็ คือพีเนี่ย ตัวกลางเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าอยู่แล้ว คือส่วนใหญ่ชาวสวนก็จะมาเริ่มพ่นมาสะสมก็ท้ายๆแล้วเนาะแต่อย่างน้องน้อยทำมาตั้งแต่ใบแรก
ใช่ทำใบแรกเพราะว่าเรากะว่าใบสองเราจะทำสาร
อ่า
โดยใจที่เราอยากทำแต่ว่าด้วยพื้นที่เรามันไม่ได้เอื้อมหน่วยเลยแต่ใจเราทำละ
อ่า
เลยลองทำให้มันไปสุดเลยอ้าวไม่ออกใช่ไหมเราก็สะสมต่อไปอีก สุดท้ายแล้วมันก็เนี่ยออกแค่เนี้ย คือจริงๆมันต้องเป็นรุ่นนี้ 90% นะแต่มันไม่ได้
มันไม่ได้ทิ้งเยอะเนาะคือ เท่าที่ทำกับ อย่างปีที่แล้วเราทำ6สวนเรื่องธาตุอาหารนะน้องน้อยและเราพบว่าทุกสวนเนี่ย พีอ่ะตัวกลางเนี่ยในดินเนี่ยเยอะมาก คือเพราะว่าทุกสวนก็ใส่8 24 24
นั่นแหละผมก็ใส่แต่ผมใส่แค่4กรัม3 กรัมมือ
แต่เขาใส่เยอะนะ
ผมใส่เยอะไม่ได้
ครึ่งกิโลนะใส่เยอะ
ใช่ สมมติเราตีว่าเฮ้ยต้นเนี้ยสมมติปุ๋ยที่ผมให้เป็นปุ๋ยเกล็ดผมต้องการให้เขากิโล3ขีด
ค่ะ
ผมก็หาร3หาร4เลยครับ
อื ม
ค่อยๆใส่10วันใส่10วันใส่10วันใส่ก็
ค่ะ
ครบ3ครั้งจบ
อ่าฮะ
3ครั้งจบเลยครับแค่นั้นแต่ไม่ได้ใส่ทีเดียวกิโลครึ่งหรือกิโลนึงแต่ปุ๋ยเกล็ดมันอยู่ประมาณ5
ค่ะ
ถึง 1 กิโลเท่านั้นนะมันใส่เยอะไม่ได้เพราะว่าความ เข้มข้นอะไรเราจะและผมไม่ได้ใส่ขนาดนั้นด้วยก็ผมใส่ต้นละ4กำมือฮะ
ค่ะ
3รอบกำมือคนเรามาแบบผมนะ7กำมือคือ3ขีด
อ่า
คิดดูผมใส่แค่ครั้งละ4กำมือ
อ่า
3ครั้ง
โอ้
มันยังไม่ได้ถึงกิโลเลยครับไม่ได้อันนี้คือไม่ได้แต่ถ้าเราชั่งมันยังไงก็ไม่ได้แต่ผมไม่ชั่งเพราะว่า เรื่องรอบที่เราทำงานเราต้องเสร็จเร็วมันก็จะขาดมันจะไม่ได้สักรอบนึงมันไม่ถึง3 ขีด2 ขีดนิดๆเองครับ2 ขีดกว่าๆถึง2ไม่ถึง2 ขีดด้วยครับมันก็โอเคแล้วครับมันก็ใช้ได้มันก็อยู่ได้แต่ว่าด้วยสภาวะพื้นฐานสวนเรามันไม่ตอบโจทย์อะแต่ว่ามันอยู่ได้ครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ปกติเลยนะมันก็ว้าว <laughs> ก็ว้าวแต่อันนี้มัน
มันเป็นดินทรายเนาะ
ใช่ดินทรายแล้วก็มีน้ำเยอะอย่างเงี้ยรถติดหมดเนี่ยโฟวินติดหมดนะครับเนี่ยอันนี้มันคือใบสิงหานะครับเนี่ย ใบสิงหาเนี่ยต้นนี้มีแค่ใบเดียวนะฮะอันนี้คือใบเพิ่งออกมาตอน เกาะ
ดอกไหมคะ
ดอกตอนดอกบานเนี่ยเขาได้ตอนนี้เขามีอยู่เนี่ยใบกับอีกแค่นี้ครับเนี่ย
อ่าฮะ โอ้
นี่คือใบสิงหานะครับเนี่ยใช่อันนี้น้อยๆเขายังอยู่ได้ครับเนี่ย
น้อยมากน้อยมากน้อยมาก พวกนี้คือฐานใบเดิมนะเนาะ
เนี่ยอันนี้ฐานใบเดิมฮะอันนี้คือใบก่อนบาน
อันนี้ตั้งแต่สิงหาเนาะ
ใช่ตั้งแต่สิงหาเลยครับมีอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่มีใบในยังแทบจะไม่หลุดเลยฮะ
อันนี้ อันนี้สิงหานี่คือ
ใช่ครับ
อันนี้ใบคือก่อนดอก
ก่อนดอกบานครับใช่ครับมีอันเนี้ย
อุ้ยถือว่าน้อยมากแล้วก็ใบไม่ได้ใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่ครับก็นี่แหละก็คือเราใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยมายาวเลยเพราะว่า
เนาะ
มันก็จะได้ไม่ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
เราคิดว่าถ้ามันไม่ใหญ่มากเรื่องไนโตรเจนในอันนี้มันจะน้อยเพราะว่าถ้าเราไม่ฟิกเรื่องนี้
ใช่ใช่
พื้นฐานสวนแล้วไปทุกปีใบผมโอ้โหขนาดว่าใบมันเก่าแล้วยัง <laughs> ยาวเลยครับอันนี้ใบมันใหญ่นะแต่พอมันเก่ามันก็เหลือแค่นี้ครับ
แต่เราเห็นบางสวนนี่ใหญ่มากเลยนะ คือกว่าคือตัวใบมันเนี่ยถ้ามันใหญ่อะมันก็กินเยอะนะ
กินเยอะกินเยอะครับแต่นี้พอปีหลังๆปุ๊บปีนี้ก็เคยเปลี่ยนสูตรพ่นแล้วก็
<laughs> มันก็กินเยอะ
เรื่องพื้นที่เราไม่ดีถ้าเราทำให้เขาใบใหญ่ใบใหญ่พวกนี้ครับมันเรื่องการเน่าหรืออะไรพวกนี้มันก็เยอะแต่ถ้าเราเล่นใบเล็กแต่ว่าชั้นใบเรามีเยอะข้อดีคือเนี่ยปีนี้เรากลับมาทำเงี้ย พื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยเลยแต่การเน่าของต้นน้อยมาก จะมีต้นแรกไอ้ที่มันเน่าคือมันเน่าฤดูกาลที่แล้วแล้วก็อยู่ทนอยู่งั้น <laughs> นอกนั้นที่เป็นก็ที่เห็นนะมันก็จะเน่าแค่นิดๆหน่อยๆฮะ
อันนี้คือน้องน้อยว่ามันเกี่ยวข้องกับเราเปลี่ยนน้ำด้วย
เรื่องเปลี่ยนน้ำเรื่องการให้ปุ๋ยแล้วก็เรื่องการจัดระบบการไหลของน้ำในสวนด้วยครับเพราะว่าเราเจอทุกรูปแบบในแปลงของเราอะตั้งแต่ทำสารมา ได้50วันฝนตก15วัน50วันเนี่ยคือหลุดสารแล้วนะฮะฝนตกอีก15วันมันจะออกได้ไง แล้วก็พอมาอีกฝนตกอีกเดือนนึง ความหวังหลังจาก15วันนั้นนะก็จะได้มันก็ตกไปอีกเดือนนึง
ก็ตกไปอีก
ใช่นั่นแหละแช่ไปอีกเดือนเราถึงนี่เลยครับได้รุ่นนี้
ก็ได้รุ่นนี้เนาะ
ที่มันต้องเป็นรุ่นนี้ที่หลุดออกมา
ค่ะค่ะ
มันก็แต่ว่าสภาพต้นที่เราเห็นมันก็โอเคนะมันถ้าต้นที่มันแกนๆนะครับ
สวยสวย
เป็นไงอาจารย์ลำแพนวิธีการจัดการของชายน้อย
โอ้ก็เยี่ยมเลยค่ะคือจริงๆน้องก็มีวิธีการในการประเมินเนาะ
ครับ
คือประเมินสภาพต้นสภาพใบไปด้วย
ครับ
ขณะที่กำลังทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
วางฐานใบดีมาตั้งแต่ใบแรกแหละ
ครับ
แล้วก็เรื่องการจัดการธาตุอาหารด้วยอันนี้ของน้องน้อยมองเหมือนกับว่าลักษณะการทำงานเหมือน คือให้ต้นไม้มีกินตลอดอะแต่ไม่ต้องเยอะ
ครับ
ให้ต่อเนื่องเนาะให้ต่อเนื่องไม่ใช่แบบไปดำให้เยอะๆ ช่วงขึ้นลูกหรือช่วงอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าดำมากซะจนเห็นความแตกต่างเลย บางทีมันไม่ใช่แค่ ไปส่งเสริมลูกอย่างเดียวเนาะมันก็จะสร้างปัญหาในเรื่องของการรัดใบอ่อนมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแต่พอวางฐานใบมาเรื่อยๆทั้งน้ำทั้งปุ๋ยอ่ะ เหมาะสมก็มาเรื่อยๆนะต้นไม้เนาะมันมีวิธีการในการปรับสมดุลภายในต้นอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมฮะ